สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จมเป็นว่าเล่นครับ มาช่วยอีกฝั่งหนึ่งครับ ผมยังไม่รอดเลยนะ ผมยังต้องโดนดันตูดนี่ก็เอียงกระเทเล่แล้วก็ <laughs> โอ้ ตายตายตาย ดินเหมือนจะแข็งครับ ดินเหมือนจะแข็ง อย่างนี้แมคโครเหนื่อยครับ แมคโครเหนื่อย โอ้ยวันนี้ อะไรมันจะย่ำแย่เท่ากับวันนี้เนี่ย เหนื่อย ไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่ขึ้นแล้ว สวัสดีครับ พี่น้อง FC นี่ก็ นั่งแท่นเรียบร้อย จมสิครับ จะไปเหลืออะไรแล้วครับ ดินอย่างนี้ครับ ข้างล่างดินน่วมมาก จบชีวิต นะ ไม่รู้จะไปมุมไหนครับ ขนาดเมื่อกี้ผมว่าจะออกไปทางโน้นผมยังไม่รอดเลยครับ โอ้ตาย
บ่นี่น่าสิจ่อออกไป
เนาะเพิ่นก็บ่ให้ออกไปนี่วะ ฮะ ขึ้นได้นี่ซ้ำนี่ยังสิขึ้นบ่ได้ เออ เก่าลงมา
เอาก็เก่าลงมาเที่ยวที่สูงมันได้ถ้าต่ำมันได้
โอ้ยซ้ำนี่บ่ได้เครื่องอยู่บ้านกวดดอกนี่ เอ้ย ไปเด้รอดบ่วันนี้ไปไปเบิ่ง
ไปบ่ได้
เหยียบส่งเลย
ไปบ่ได้ มันบ่เอาดอก
เหยียบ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 เลยเตี้ย
เฮ็ดไปเฮ็ดหัว
เหยียบไปเลยเออเหยียบ นี่เห็นทางออกแล้วบัดนี้ เหยียบเหยียบเหยียบ อย่าไปพรมัน เหยียบเหยียบ ไปแล้วเฮ้ยเหยียบเหยียบดิเหยียบเอ้ยเอ้ยเอ้ยหัวสั่นแล้วหัวสั่นแล้วรอดเว้ย โอ้รอดเว้ย โอ้พี่น้องเอ้ย มือนี้บ่ได้อีหยังเลยมือนี้
ไปลาดยางยังน้ำคนไปลาดยางน้ำโอ้ย
โอ้จุกหัก
เป็นนี่ไหนไปยังว่าน้ำคนไป
จุกหักบ่พ่อ สร้างลานยาง เฮ็ดน็อตขาดอีกโอ้ยอย่าเด่นอย่าเด่นอย่าเด่น อย่าเด่นอย่าเด่น เดี๋ยวเฟื่องแตกเดี๋ยวเฟื่องแตก ต้องยกครับ มันจมเยอะครับ คิดดูว่าเยอะไม่เยอะนี่เผายังลงไป อยู่ข้างล่าง นี่ครับ เผาติดอยู่นู่นเลย
ไปท่อไปอยู่คุณบอก
ฮะ
ไปท่อไปอยู่แต่ละตามตัดออก
อยู่บ้าน
เห็นอยู่ในคลิปอยู่ตัวหนึ่งอยู่
เอ
เอาให้ผมขอแต่
อเดี๋ยวเอามาให้
เดี๋ยวผมใจหามัน เห็นท้ายลงเอาไปท่อเหลืออยู่พวกนี่วะ
ปลายรีด
แต่มันหลีดได้มัน
ปลายคือจังของอำพ่นไอ้คือจังหมอพ่น
โอ้ ร้านก็บอกตักมันอยู่
เขาเอิ้นปลายรีดจังสัน เอ้ย
อ่ะบุรุษ
อ้าวดำไม่ลงครับ กดกด
ลงแม่เลยนะแม่ที่ยังไร
<laughs> โอ้พี่น้อง ว่าได้เวียกว่าได้งานยังดอก
ว่าออกคือไปไหนว่าที่ลมแห่บอกอะไร
ฮะ อู้
ว่าแต่แม่จะกวนเลยมันแทงว่าน้าจะกวนเลย
บ่
อันว่าก็คุณหน่อยเห็นมันหน่อยปัก มันขนาดจะกวนอะไรม้วนออกมาเลยป่า
โอ้ เอ้ยไป ขึ้นได้แล้วครับยกยก
โอ้ย
ไงกุ๊บ รถขายกับข้าว กับข้าวกับข้าว อ่ะ โอเคดันเอา6 ล้อขึ้นแล้วก็ประจำตำแหน่งครับแมคโคร โอ้ไม่ได้การไม่ได้งานนะวันนี้ ไปยักเที่ยวแล้ว เศร้า โอ้ยพี่น้องผมยังบ่ทันได้ฮอด15อยู่ครับ ดินเต็มกระบะอยู่นั่น ไงกรุ๊ป โอ้ไม่ไหวครับคุณขึ้นรถก่อน ใส่ดินใหม่ครับเข้าไปใส่เอาใหม่ ตั้งลำเข้าใส่ดินเอาใหม่ครับวันนี้ไม่ได้อะไรแล้ว ชีวิตนี้ เป็นวันที่ยากลำบากที่สุดเลยวันนี้ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน มาดู แต่ละพื้นที่ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนี่ เขาเรียกลูกอะไรครับ นะ ตัวนี้ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกลูกแงว หรือถ้าว่าภาษาอีสานตรงๆก็คือหมากแง้วครับ หมากแงวนะอันนี้คือหมากแงว <laughs> อันนี้บักแง้วหวานครับผมบักแง้วหวาน แต่ว่าผม จอดรถล่วงเอาห้องเขาเจ้านะ เผลอบ่ได้เผลอเป็นฉก นะครับนี่ก็ แต่ละภาคเขาเรียกลูกอะไรครับแต่ละภาคเนี่ยเขาจะเรียกว่าลูกอะไรหรือ ถ้าเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักเขาก็จะเรียกลิ้นจี่อีสานนะลิ้นจี่อีสานแต่ว่านี่มันยังไม่ได้สุกดีนะครับ แต่ละภาคเขาเรียกว่าลูกอะไรคอมเมนต์เข้ามาบอกใต้คลิปให้หน่อยนะ จะได้รู้นะครับจะได้เรียกถูกเวลาเราไปต่างพื้นที่นะครับ นะ <laughs> มาดูกันนะครับ ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคของเมืองไทยเนี่ย เรียกผลไม้ชนิดนี้ว่าอะไรเพราะว่าผลไม้ชนิดนี้เนี่ยส่วนมากแล้วนี่จะเกิด จะมีถิ่นกำเนิดแถวภาคอีสานซะเยอะกว่านะ นี่เพราะว่ามันเป็นไม้ใหญ่ครับเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ผมไปเหนือไปใต้ผมก็ยังไม่เคยเห็นแถบภาคเหนือภาคใต้นะ ส่วนมากจะเจอแต่แถบภาคอีสานเยอะนะครับ มาดูกันว่าแต่ละพื้นที่ แต่ละภาคนะครับ เรียกผลไม้ชนิดนี้ว่าอะไรนะครับ นะ ตอนนี้ก็ หาตำแหน่งแล้วครับแมคโครหาตำแหน่งขุดโอ้ย นี่ครับสภาพภายในหน้ารถนะครับ ภายในรถ ล็อกกี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยลำบากลำบนครับผม ใครจะซื้อผมนี่650,000มาเร็ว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  คลิปนี้ใครอยากได้ใครจะซื้อครับ650,000เอามาเลยนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะ <laughs> นะใครสนใจ650,000ไม่มีการต่อรอง แบบ ตั้งราคาบงอผู้ซื้อเลยแบบนี้ <laughs> แอดน้อยนู่นไปยืนอยู่นู่นครับ ร้อนครับอยู่ในรถครับ ตอนนี้วันนี้ร้อนมากครับ ร้อนแบบใจจะขาดจริงๆ ร้อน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 นะครับ ตอนนี้ก็ต่อคิวยาวเลย เนื่องจากว่า สภาพ ถนนไม่เอื้ออำนวยนะฮะ เดี๋ยวมารอดูกันครับผม จะรอดไหม อ้าวถอยไปใส่เร็วเร็วเร็วใส่เร็ว บรรยากาศหน้ารถ ท้องฟ้าแบบ แจ่มใสมากเลยครับ เมฆนี่มีประปรายนะ แต่ว่าสภาพอากาศอย่างนี้นี่ถ้าเป็น คนโบราณนะผู้เฒ่าเขาก็จะบอกว่า อบอ้าวอย่างนี้เย็นนี้ไม่มีทางรอดแน่นอนฝนตกแน่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าฝนจะตกจริงไหม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ